กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะช่วงนี้สนับสนุนโดยจริงๆแล้วไม่อยากขายนะสินค้าตัวนี้
ทำไมอ่ะ
อยากเก็บไว้ใช้เอง
ว่าไม่ได้แม่ของดีเราต้องบอกต่อส
นี่มันเป็นิก็เรียกว่าเป็นเวชสำอางตัวหนึ่งเลยนะคุณผู้ชมนะฮะสำหรับผลิตภัณฑ์นะฮะบำรุงนะฮะ
ครับ
22 HY
ครับ
22 HY
ครับ
ตัวนี้เนี่ยสารสกัดหลักๆเลยนะฮะเขามีแค่3ตัวนั่นก็คือวิตามินซีหรือวิตซีนะฮะ
โอ้โหสวยมาก
แล้วก็สารสกัดอีก1ตัวนั่นก็คือไฮยา
ครับ
สารสกัดอีก1ตัวนั่นก็คือคอลลาเจนเกรด
โอ้ยดีๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
พรีเมียมเลยนะฮะผสม3ตัวนี้นะคุณผู้ชมนะฮะตัวนี้เนี่ยเวลาใช้เนี่ยคุณใช้เป็น
ครับ
drop นะฮะ drop หมายความว่าใช้เป็นหยดเขาจะเป็นขวดหยดอย่างนี้เลยค่ะ
ครับ อ่า
หยด5หยดก็พอวันคืนละ5หยดพอนะคุณผู้ชมใครที่มีฝ้าหนาๆ ฝ้าหนาๆริ้วรอยเยอะๆนะฮะหน้ามีรอยดำรอยแดงจากสิว
อ่า
นะฮะใบหน้าไม่กระชับ
ครับ
คุณสามารถใช้ได้อย่างเป็นประจำและก็อย่างต่อเนื่องต
อืม ครับ
ัวนี้เจ้าของที่พาทำมาแล้วก็พี่เต๋าได้เจอตัวจริงแล้วอายุ60นะคะแต่หน้าแน่นมากหน้าเด้งมากและเป็นผู้ชายแท้ด้วยเป็นคนใต้ผิวคล้ำแต่ว่าอมชมพู
อืม ครับ โอ้
คุณรู้จักไหมผิวคล้ำแต่ตรงนี้เขาอมชมพูระเรื่อเลย
เป็นผิวสุขภาพดี
เพราะว่าเขาใช้ก่อนที่จะ ออกมาขายนะฮะ
ครับ
ตัวนี้ใช้ก่อนที่ออกมาขายนะฮะเขาต้องทดลองเองหมดเลยนะฮะวันนี้ถ้าคุณไปซื้อผลิตภัณฑ์ลักษณะอย่างเงี้ยในห้างสรรพสินค้าหรือเคาน์เตอร์แบรนด์เนี่ย
ครับ
ราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่700ถึง 1,500 บาท
โอ้โห
ต่อ1ขวด
ครับ
700จะเล็กกว่านี้ครึ่งหนึ่งนะฮะ
ครับ
1,500 บาทก็จะเท่าประมาณนี้แต่วันนี้ขายในราคาในรายการของเราเม้าส์มันคันปากนะฮะ
ครับ
ขายในราคารายการของเราเนี่ยเป็นการขายแบบเขาเรียกว่าให้ทดลองใช้
อ่า
ขายแบบให้ทดลองใช้ในราคาที่ทุกคนจับต้องได้
คือ 22 SY Hyaluron with C Plus เนี่ยนะฮะยังไม่มีขายที่ไหนนะแต่ยอดสั่งจองเนี่ย
ฮะ ถูกต้อง ฮะ
เยอะมากวันนี้แฟนรายการของเราเนี่ยถ้าไปเคาน์เตอร์แบรนด์เนี่ยอันเนี้ย1ขวดได้30
ใช่ค่ะ
ml เคาน์เตอร์แบรนด์ก็พันกว่าบาทนะคุณแม่เนาะประมาณ
ฮะ 1,500
1,500 แต่ว่ามาที่นี่เนี่ยเดิมราคาเนี่ย1ขวดเนี่ยนะครับอยู่ที่590 เราว่ามันก็ถูกแล้วนะแต่
ค่ะ 590ในสถานะเศรษฐกิจอย่างนี้ถือว่าแพงต้องลดอีก
ครับ ต้องลดอีกเหรอ
ลดอีก
เราลดไปเลยสำหรับแฟนรายการเมาส์มันคันปากรีบโทรมาเบอร์นี้ราคาพิเศษจริงๆครับกับ 22 HY Hyaluron with C Plus นี่นะฮะ1ขวด30 ml ให้ราคาพิเศษเหลือเพียงแค่390 บาท
390 บาทนะคุณผู้ชมนะ390 บาทเจ้าของบอกจัดส่งฟรีทั่วประเทศด้วย
ถูกต้องครับใครสนใจ
จัดส่ง ไม่คิดค่าจัดส่งนะฮะไม่คิดค่าจัดส่งเอาไปแล้วแช่ตู้เย็นใช้กลางคืนนะใช้5หยดพอนะฮะ
ถูกต้องครับ
ไม่ต้องใช้เกินกว่านี้เพราะว่าถ้าเกิดใช้จริงๆจะอยู่ที่ประมาณ 3-4 เดือนนะฮะสำหรับ 22 HY Hyaluron with C อะไรนะ Plus นะคุณผู้ชมนะฮะวันนี้ใครสนใจโทรไปสั่งก่อนเลยค่ะ
พลัด โอ้โห รีบโทรเลยครับเบอร์นี้เลย 0804628455 ครับ 462 8455 หรือว่า Line แอดก็พิมพ์ at sign ตามด้วย 22HY นะครับบอกว่าสารสกัดเข้มข้นแบบนี้
ฮะ เป็นหัวเชื้อนะฮะ
ราคาแบบนี้
ตัวนี้ไม่ใช่หางนะฮะเป็นหัวเชื้อ
คุ้มมาก
ไฮยาหัวเชื้อวิซีหัวเชื้อคอลลาเจนนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเก็บไว้ในตู้เย็นนะฮะใช้วันคืนละ5หยดก็พอแล้วไม่ต้องใช้เยอะนะฮะทาบริเวณหน้าลำคอทาได้หมดเลยนะฮะ
สบาย ครับ
อ่ะรีบโทรไปเบอร์โทรอีกรอบหนึ่งค่ะ
0804628455 0804628455 นะจ๊ะ
มากันที่ข่าวต่อไปค่ะ
มาเริ่มต้นเลยครับไปดูคนนี้ดีกว่านะคะที่เราเคยนำเสนอข่าวไปที่ถูกปลดจากรายการนะฮะปลดหนี้นะฮะก็คือคุณหมิวเนี่ยตอนนี้คุณหมิวออกมาเคลื่อนไหวนะครับล่าสุดเลยบอกว่าเอามาฟาดคนทำถูกว่าทำให้เธอเนี่ยถูกปลดจากการเป็นพิธีกร
ฮะ ค่ะ
ซัดกลับเดือดปมเรื่องของอมเงินบริจาคด้วย
ฮะ
ซัดกับคู่กรณีครับทำโดนปลดย้อนถามเดือดเลยคุณหมิวสรินพัฒน์หลังโดนปลดฟ้าผ่าจากพิธีกรรายการดังล่าสุดเจ้าตัวออกมาโพสต์ Facebook ถึงคนที่ไปฟ้องผู้ใหญ่ถึง2รอบจนให้ตัวเองต้องถูกปลดไงเธอถูกกลั่นแกล้งนะฮะบอกว่าถึงผู้หวังดีท่านนี้นะคะ
เออเออเออ อ่า ค่ะ
ขอบคุณที่คอยเข้ามาสอนไม่ใช่เข้ามาสอนสิเข้ามาสอดส่อง
อ่า อ่าฮะ
และก็ดูพฤติกรรมของดิฉัน
ฮะ
และได้ทำการต่อสายไปบอกผู้ใหญ่ถึง2รอบ2ครั้ง2ครา
ฮะ
ยินดีด้วยค่ะคุณทำให้ผู้หญิง1คนที่ตั้งใจทำงาน
เออ
และไม่เคยแสดงกริยาหยาบคายออกมาหน้าจอเลยสักครั้ง
เออ
ได้ยุติบทบาทการทำงานของเธอแล้วค่ะ
ฮะ
แต่ เน้นแบบนี้ว่าแต่สอดส่องแล้วไปบอกถึงแค่ผู้ใหญ่ของคุณก็พอนะคะ
เออ
อย่า สอดส่อง
อ่า
แล้วส่งข้อความมาหาคนในครอบครัวของดิฉันแบบนี้
อ่า
เรื่องนี้เป็นเรื่องของดิฉันกับคุณอย่าลามปามมาถึงแม่คนอื่นค่ะ
อ่า อ่า
มันดูไม่มีมารยาท
อ่า
สอดส่องได้แต่ให้อยู่ในความพอดีนะคะ
ฮะ ค่ะ
ต่างคนต่างอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะ
ค่ะ
ดิฉันไม่เคยไประรานอะไรคุณ
ฮะ
ถ้าไปด่าคุณว่าจุดจุดจุดเนี่ยแหมอีตุ๊ดหน้าปลุก
หนุยเป็นกระเทยเชื่อมา เออนะคะ
วงเล็บไม่ได้บูลลี่เพศทางเลือกนะคะ
เออ
เรื่องคดีโกงเงินบริจาคกับเงินทำเสื้อไปเคลียร์กับสังคมแล้วหรือยัง สิเนี่ยไม่รู้แม่อันนี้บอกว่าถ้า นะคะเป็นการสมมุติประโยคขึ้นมา ไม่ได้มีเจตนาเจาะจงนะหรือว่ากล่าวหาด่าทอใครทั้งสิ้นเป็นประโยคที่แต่งขึ้นมาเป็นตัวอย่างการด่าเท่านั้นเอง
เออ
หวังว่าน่าจะเข้าใจเข้ามาอ่านอยู่แล้วในโพสต์นี้ทุกคนเป็นพยานนะคะ
ฮะ
ดิฉันไม่มีการใช้คำหยาบคายมีแต่ประโยคที่แต่งขึ้นมาเพื่อยกตัวอย่างเท่านั้นขอบคุณและสวัสดีจุดๆไม่เอาไม่ไหวดีกว่า
ฮะ ในพิมพ์คำว่าโกงเงินบริจาคกับเงินทำเสื้อที่ใน Google อะ
อ่ะแม่มีอะไรจะพูดไหมกรณีไหมแม่พูดไปก่อนเดี๋ยว
ไม่พูดหรอกเดี๋ยวพิมพ์ก่อน
พิมพ์ว่าอะไรอ่ะ
เดี๋ยวพิมพ์ก่อน คือเราก็พิมพ์เข้าไปใน Google อ่ะคดีโกงเงินบริจาคกับเงินทำเสื้อมันต้องขึ้นสิว่าเป็นใครแสดงว่าหมิวมันรู้แล้วแหละว่าใครที่เป็นคนที่โทรไปแกล้งมัน
หรอ
มันต้องมี ใครอ่ะ เดี๋ยวนะคุณผู้ชมแป๊บหนึ่งนะคะ
มันไม่เห็นมีขึ้นเลยคุณ
โอ้นี่ไง นี่
ไม่ใช่ คนละอันกันแม่ <laughs> ไม่ใช่ มันจะไม่ใช่ได้ไงล่ะ อะไรอ่ะ
อย่าเถียงนี่แหละ
ทำเสื้อด้วยเหรอ หรอ อ่ะแต่นางไม่ได้เป็นตุ๊ด โอเคอ่ะจบแล้วเนาะไม่ต้องอะไรกันเนาะ ตามนั้นตามนั้นตามนั้น
อ๋อตายห่าแล้ว พี่กูเลยนะเนี่ย
อ่ะแล้วแต่ขอเขารู้
พี่กูเลยนะเนี่ย
เหรอ
โอ้ กูตายแล้ว แรง
เลงอยู่นะ
แรงอยู่เขาเคยนี่ด้วย
อ่า เอออ่ะตามนั้น โอเค เราก็นึกว่าใครตกใจเหมือนกันนะแต่ไม่รู้ว่านางไอ้นี่ ก็ไม่รู้ไง
แล้วนางทำเสื้อนี้ไง
เออไม่พูดดังไปนะบางทีเสียง
ไม่ได้ยินหรอกได้ยินไหมลาน ไม่ได้ยิน
เออ ไม่ต้องออกเสียงก็ได้แค่ปากพอ
ไม่ได้
อ่านปากออก
แล้วก็เมื่อกี้จะเล่าเรื่องน้องคนหนึ่งนางดารา
เอาให้จบข่าวนี้ก่อนไปละแม่เอาไว้ข่าวสุดท้าย
พอแล้วไม่อยากพูดเยอะ
เอ้า ไม่ใช่มันมีข่าวหนึ่งไงเขาโกตีไง
ข่าวใคร เดี๋ยวอย่าเพิ่งเอาข่าวให้มันใกล้ๆกันก่อน
เอาใกล้ๆกันอ่ะใกล้ๆกัน
ก็คือดาราท่านหนึ่ง ดังนะฮะ
ครับ
ก็ ตอนนี้ไม่ดีแล้ว
ผู้หญิงผู้ชายพูดได้ไหม
ไม่ระบุเพศแล้วกันเดี๋ยวพวกคนเดี๋ยวนี้เก่งจะตาย
โอเค เออ
ฉลาดจะตายเดี๋ยวนี้
เออ
คือไปเปรยไปกับหลายคน
ครับ
บอกว่าชีวิตเนี้ยพลาดครั้งยิ่งใหญ่เขาพูดเองไม่เกี่ยวกับพี่นะคะ
อืม อืม
เขาพลาดครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตเนี่ยมีแค่ครั้งเดียว
ครั้งเดียว
คือครั้งที่เขาไป ร่วมชุมนุม เขาไม่น่าทำสิ่งนั้น
อืม อือฮึ
เขาพลาด
อืม
เดี๋ยวต่อไปเขาจะแก้มือเขาบอก
เขาแก้มือแล้ว
เขาจะแก้มือ
เขาจะเปลี่ยนละ
เขาจะแก้มือ
แก้มือ
เร็วๆนี้
เร็วๆนี้ ก็รอดูกันว่าดาราคนไหน
โอ้เขาพูดนะคะอันนี้
แล้วแก้มือยังไงวะแม่ เออแต่เห็นนางก็สนับสนุนหลายโพสต์อยู่นะ เห็นนางก็สนับสนุนหลายโพสต์อยู่นะใน IG เอ่ยในทวิตเอ่ยนางก็สนับสนุนก็คือตอนแรกเห็นก็เอา ยังเห็นเอ้ายังไงยังเห็นอยู่เลย <laughs> เรายังเห็นภาพอยู่เลยนี่ อ้าวทำไมล่ะ
นางบอกว่าเป็นสิ่งที่นางพลาดที่สุดในชีวิต
ขอกลับ
คือการไปขึ้นเวทีหนึ่ง เนี่ยนางบอกนางพลาดที่สุดในชีวิตเลย
นางจะขอกลับตัวกลับใจ
อันนี้ไม่เกี่ยวกับการเมืองเพราะเขาเป็นดาราเราถึงพูดนะคะ
ยาก เออ
ถ้าไม่ใช่ดาราพี่เต๋อไม่พูดนะคะ
ครับก็บอกขอกลับตัวกลับใจแล้วกันเพื่อชีวิตนี้ที่ดีขึ้น
นะคะ ใช่ค่ะนะคะ ถูกต้องค่ะอ่ะนะคะสบายๆกันนะคะ
นะฮะ ครับเอาเราไปดูเลยครับโก๊ะตี๋นะครับเปิดไทม์ไลน์บอกปรับเปลี่ยนไทม์ไลน์ใหม่
ห้า
บอกขอโทษอีกครั้งที่นำเสนอไปเมื่อวานนะคือเขียนผิดแล้วทำไมเรารีบหรือยังไงนะฮะเพราะโก๊ะตี๋ได้มีการเขียนแจ้งแล้วก็ปรับไทม์ไลน์ใหม่อีกครั้งนะฮะผ่าน
ห้า ห้า
IG มีข้อความบอกว่าเนื่องจากมีการเช็คคิวใส่ข้อมูลผิดพลาดไปใน1วันนะฮะ
ห้า
ก็เลยบอกว่าโก๊ะตี๋เองขอแจ้งไทม์ไลน์อัปเดตในวันที่ 22 มิถุนายนใหม่นะครับ
ห้า
บอกว่า 22 มิถุนายนเนี่ยตนบอกว่าอยู่สวนแคคตัสส่วนตัวตลอดทั้งวันเหมือนเดิมแต่ว่าตอนค่ำที่เดิมบอกว่าไปวิเคราะห์รายการบอลยูโร
ห้าห้า อืม
ที่ NBT ใช่ไหมคุณแม่
ค่ะ
บอกว่าเปลี่ยนใหม่บอกว่าตอนค่ำเนี่ยขับรถออกไปตัดผมแถวหมู่บ้านบูรพาเขตดอนเมือง
อ๋อ ฮะ ค่ะ
จากนั้นก็ขับรถกลับเข้าสวนเหมือนเดิมโดยจากเดิมที่แจ้งไปว่าไปวิเคราะห์บอลยูโรที่
อืม
NBT นั้นเนี่ยคิวที่ถูกต้องก็คือไปวิเคราะห์วันที่ 18 มิถุนายนคือคิวที่มาก่อนนั่นเอง
อ๋อน้อง ดาราพอดังมีงานเยอะเขาก็จะหลงหลงลืมลืมคิว
สลับแบบงงไปหมดว่าเอ้ยเป็นสรุปว่าเป็นสัปดาห์ไหนกันแน่
งง แต่เขาบอกว่าติดมาจากที่นี่นี่
นะครับตามนั้นแล้วก็บอกว่าหนูต้องกราบขอโทษอีกครั้งและขอขอบพระคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งเข้ามานะครับ
อืม ค่ะนะคะอ่ะหมดแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวพักเบรกครู่เดียวคุณแม่
อ่ะช่วงนี้คุณผู้ชมนะหัวเชื้อตัวนี้นะคุณผู้ชมนะหา 22 HY
ครับ
มีหัวเชื้อไฮยาหัวเชื้อวิซีและก็หัวเชื้อคอลลาเจนนะฮะเจ้าของ60กว่า60กว่าเป็นคนใต้เลยนะฮะผิวคล้ำแต่อมชมพูเพราะว่าเขาบอกเขาใช้ก่อนที่ผลิตภัณฑ์ตัวนี้จะ
ครับ
launch ออกมาหรือออกมาขายในท้องตลาดเลยทีเดียวนะฮะ
ครับ อืม
ตัวนี้ใช้เป็น drop นะฮะ drop หมายถึงหยดหนึ่งนะฮะว่าคืนหนึ่งใช้แค่5หยด
อืม
5หยดเท่านั้นนะฮะไม่ต้องใช้เยอะแช่ตู้เย็นถ้าเกิดคุณซื้อไปถ้าขายในห้างเนี่ยปกติเนี่ยนะฮะเคาน์เตอร์ธรรมดาทั่วไปจะอยู่ที่700 แต่ถ้าเกิดเป็นเคาน์เตอร์ยุโรปเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ
ครับ
1,500 บาท
อืม
นะฮะ700จะเล็กกว่านี้แต่ 1,500 บาทจะเยอะขนาดนี้นะฮะ ใช้ได้ประมาณ 3-4 เดือนถ้าคุณใช้วันละ5หยดนะฮะไม่ต้องใช้เยอะคนที่มีปัญหาฝ้าหนาๆนะฮะรอยดำรอยแดงจากสิว
อืม
ใบหน้ามีริ้วรอยเล็กๆนะฮะสามารถที่จะใช้ได้และจะรู้สึกว่ามันจะมีความเปลี่ยนแปลงด้วยสำหรับ 22 HY ครับ
ครับผมวันนี้นะฮะดูแลใบหน้าผิวพรรณด้วยเซรั่มเป็นแบบว่าวิซีพลัสเลยก็ว่าได้นะฮะของ
ฮะ
22SY วันนี้มาพร้อมกับโปรโมชั่นนะฮะถ้าไปเคาน์เตอร์แบรนด์นะราคาเนี่ยโอ้โหแพงมาก
1,500
1,500 พันกว่าเลยแต่มาที่นี่เดิมเนี่ย590 บาทมันก็ถูกกว่าเคาน์เตอร์แบรนด์นะแต่ว่าเรามาที่นี่เราลดให้อีก
ฮะ ฮะ เขามาเปิดตัวที่รายการเราเนี่ยค่ะ
ถูกต้องครับเราลดให้สำหรับแฟนรายการของเราลดให้เลยเหลือเพียง1ขวด30 ml ราคาเพียงแค่390 บาทเท่านั้น
390 บาทใช้ประมาณได้
ใช่ครับ
3-4 เดือนเลยนะฮะ
โอ้โหยาวนานเลย
ถ้าหน้าใหญ่ๆหน่อยก็ประมาณ 2 เดือนครึ่ง หน้าเล็กๆ
ครับ
หน้าเด็กๆหน่อยก็ประมาณ 3-4 เดือนนะฮะ
ครับ
สนใจนะฮะ จดเบอร์โทรศัพท์ไว้เลยค่ะ เบอร์อะไรฮะ
ขึ้นด้านล่างแล้วนะครับ 0804628455 ย้ำอีกรอบบอกอีกครั้งนะครับ 0804628455 หรือว่า Line แอดพิมพ์ @ ตามด้วย 22HY นั่นเองกับ 22 HY Hyaluron with C Plus นะฮะ
นะฮะเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ